ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับผมโดยใช้ข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการพยากรณ์อากาศรายวัน สิบห้า จังหวัดของทางภาคเหนือนะครับผมสำหรับลักษณะอากาศของทางภาคเหนือจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ช่วงนี้วันนี้ก็คงจะต้องไปเร็วๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากทำคลิปไม่ได้นะครับผม มีฝนฟ้าคะนองครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจันทร์ที่สาม มีนาคมนะครับผม ก็พบว่ามีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบแปด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับผมสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนจังหวัด ส่วนลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ จันทร์ที่สาม มีนาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง การรายงานสภาพอากาศของทางภาคเหนือ จะเป็นช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผม จันทร์ที่สามมีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบหก ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่ามีจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดลำปางกันครับผม จันทร์ที่ สาม มีนาคม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับสำหรับจังหวัดลำปาง อุณหภูมิสูงสุดที่ใส่ สี่สิบ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม วันนี้จังหวัดลำปางมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม จันทร์ที่ สาม มีนาคม อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดตาก จังหวัดน่านกันครับพ่อแม่พี่น้อง จันทร์ที่ สาม มีนาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผม จันทร์ที่ สาม มีนาคมในช่วงหกตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้อง จันทร์ที่ สาม มีนาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม มาติดตามลักษณะอากาศ ประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม จันทร์ที่ สาม มีนาคม คาดการณ์ว่าจะมีทอจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสัก และอำเภอน้ำหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศของจังหวัดพิจิตรกันครับผม จันทร์ที่ สาม มีนาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเจ็ด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัด อุตรดิตถ์กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้คาดการณ์ว่า จะมีอากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัด สุโขทัยกันครับผม จันทร์ที่ สาม มีนาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอากาศพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกจันทร์ที่ สาม มีนาคม โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องมีลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยภาพรวมของภาคเหนือ ทั้ง สิบห้า จังหวัดอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดลำปางและจังหวัดตาก มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ที่เดียว นะครับที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย สองสาม อำเภอครับ ลมสักลมเก่าและน้ำหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเพราะว่าในช่วงบ่ายๆ ในบริเวณจังหวัด เพชรบูรณ์ตอนล่างจังแถววิเชียรบุรี อาจจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเย็นๆครับผม สำหรับทางภาคเหนือค่อนข้างร้อนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำงานกลางแจ้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อาจจะมีผลกระทบต่อ ผิวหนังนะครับผมเนื่องจากว่า แสงอุลตราไวโอเลตหรือ ยู วี ค่อนข้างสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับเดือนมีนา ก็ขอให้ใส่สวมใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนาหรือปก ปกคลุมให้มิดชิดนะครับผมหรืออาจจะใส่หมวกที่ค่อนข้างใหญ่ หรือนะหรือว่ามียา ที่ป้องกัน แสงแดดนะครับผม โลชั่นป้องกันแสงแดดป้องกันแสง ยู วี นะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทำงานกลางแจ้งก็ควรเตรียมตัว หรือเตรียมน้ำดื่มไปเยอะๆหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม โดยภาพรวมก็อยู่ในลักษณะร้อนตอนกลางวันนะครับผม ช่วงตอนเย็นก็มีอากาศลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมช่วงนี้ก็กำลังจะปรับปรุง ในการรายงานสภาพอากาศอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและก็ขอให้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม